ประจำวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ Safety Index Future นะคะ เอ็กซ์ ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ เรามองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนนะคะ อิงในทางลงนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยปิดปรับตัวร่วงลงไปที่ระดับ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ก็ลบไป สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ จุดนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยได้รับแรงกดดันจาก sentiment การลงทุนที่เป็นลบนะคะ เนื่องจากว่าผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดต่อภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยออกมาค่อนข้างชัดเจน แล้วก็สร้างความวิตกกังวลให้กับนักลงทุนนะคะ โดยตัวเลขภาคการผลิตของหลายๆประเทศนะคะ ออกมาหดตัวลงนะคะ ยกเว้นในส่วนของจีนเนี่ยที่เริ่มเห็นการฟื้นตัวขึ้นนะคะ ขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อ รายใหม่นะคะของสหรัฐก็เพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างมากนะคะทำจุดสูงสุดใหม่ โดยปรับตัวเพิ่มขึ้น สองหมื่นหกพัน รายนะคะ ขณะที่ประธานาธิบดีสหรัฐนายโดนัลด์ทรัมป์ก็ มองว่าสถานการณ์อีกสองอาทิตย์เนี่ยน่าจะย่ำแย่ลงมากกว่านี้นะคะ ตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐปรับตัวร่วงลงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ ปรับตัวร่วงลงด้วยนะคะ แต่ว่าเช้านี้เนี่ยราคาน้ำมันมีการ rebound กลับขึ้นมาได้นิดหน่อยนะคะ หลังจากที่ตอบรับในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด แล้วก็ตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบในฝั่งสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการณ์นะคะ อย่างไรก็ตามเรามองว่าราคาน้ำมันที่ค่อนข้างผันผวนเนี่ยจะเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของตัวหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเรานะคะเพราะว่าการ rebound กลับขึ้นมานะคะในส่วนของเวสต์เท็กซัสเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ หลังจากลงไปแตะแนวรับสำคัญบริเวณ ยี่สิบ เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ส่วนข้างในเองเนี่ยก็อาจจะมีความหวังอยู่บ้างนะคะเรื่องของกองทุน เอส เอส เอฟ นะคะว่าจะเข้ามาช่วยพยุงตลาดคงต้องลุ้นกันต่อนะคะแต่โดยรวมเราให้น้ำหนักกับปัจจัยลบนะคะในเรื่องของทิศทางของ ภาพรวมเศรษฐกิจโลกแล้วก็สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะคะยังเป็นแรงกดดันให้ตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ เนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงทดสอบ เจ็ดร้อยสิบถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ จุดนะคะ ขณะที่กรอบการเก็งกำไรวันนี้นะคะเราแนะนำให้ trading short เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ในกรอบ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ถึง เจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ ส่วน Gold Online Future นะคะวันนี้เรามองแนวโน้มน่าจะเริ่มเห็นการ rebound กลับขึ้นมานะคะได้นะคะเอ่อหลังจากที่ sideway นะคะตามเอ่อ ทิศทางของตัวการเคลื่อนไหวของดอลลาร์สหรัฐนะคะที่ช่วงนี้ก็ยังค่อนข้างจะแข็งค่าสลับอ่อนค่าบ้างนะคะ เอ่อตัว ราคาทองคำ spot นะคะยืนแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะตอบรับเชิงบวกกับตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะคะภาคการผลิตของสหรัฐที่ออกมาหดตัว ต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ จุดนะคะ ส่วน Fund Flow ยังคงไหลออกจากตลาดหุ้นเข้ามายังทองคำนะคะ เมื่อวาน เอส พี อาร์ ก็ซื้อสะสมอีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตันนะคะ ติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐกันต่อนะคะ คืนนี้จะมีเรื่องของตัวเลข Factory Order นะคะ คาดการณ์ว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นแต่ตัวเลขสำคัญอย่าง Initial Jobless Claim นะคะ ก็คาดว่าจะมีผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้นแต่ระดับล้านรายอีกรอบหนึ่งนะคะ คาดการณ์รอบนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ สามล้านห้าแสน รายนะคะ ขณะที่ตัวเลขคราวก่อนเนี่ยอยู่ที่ระดับ สามล้านสองแสนแปดหมื่นสามพัน รายนะคะ ก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นแรงกดดันดอลลาร์สหรัฐให้อ่อนค่าลง แล้วก็เป็นบวกกับตัวราคาทองคำให้ปรับตัวขึ้นได้นะคะแนวต้านของตัวราคาทองคำ spot นะคะ เราเรามองที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ส่วน จี โอ เอ็ม ยี่สิบ เนี่ย เป็น discount กับราคาทองคำ spot ประมาณ สิบห้า เหรียญได้นะคะ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนระหว่างวัน trading long จี โอ เอ็ม ยี่สิบ ในกรอบ หนึ่งห้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งห้าแปดห้า นะคะ Block Trade Momentum Scan นะคะ ฝั่ง Bullish Momentum ได้แก่ ที ที เอ พี เอส แอล ซี เอช จี พี ดี จี แล้วก็ ที ยู ค่ะ ส่วน Bearish Momentum ได้แก่ เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ เอ แอล ที Advance แล้วก็ บี เจ ซี ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ